เอาละค่ะบุง
คนไม่ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาเว้นก่อน
เอาไว้ครับ
แล้วนี่
อโต้ครับ
ไปแล้วเขาออกเดินทางไปหัวหินแล้วนะคะ ไปขึ้นรถ
แล้วเราก็เดินทางมาถึง Putahracsa Hua Hin นะคะ อันนี้อยู่ที่ถนนแนบเคหาสน์ค่ะ ฝั่งที่บุ๊งพักเนี่ยเป็นฝั่ง Garden Villa นะคะ ก็คือจะไม่ได้ติดทะเล แต่ว่าเราสามารถที่จะเดินข้ามถนนมา แล้วก็ไปใช้บริการชายหาดที่ติดทะเลได้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของ Putahracsa Hua Hin อันนี้คือ Welcome Drink ค่ะ เด็กๆก็จะได้โอนตินกันไปคนละกล่องนะคะ โอเว่นจัดการเรียบเลย มีของที่เล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ เป็นเหมือนแชมพูทรีทเมนต์นะคะ ก็เอากลับไปไว้ใช้กันได้ กลิ่นหอมดีค่ะ บุ้งดมแล้ว
เว้น สบายไหมเราคนเนี้ย น่าเกลียดจังเลยอ่ะ
พอเราเช็คอินเสร็จนะคะ ก็เดินทางเข้าไปที่ห้องกันที่นี่เช็คอินได้ตอนบ่าย 2 โมง ที่เห็นศาลามุสุนนี่ก็คือจะเป็นส่วนที่เราทานอาหารเช้ากันนะคะ ห้องที่บุ้งพักคราวนี้เนี่ยชื่อว่า Sand Sky Room ค่ะ ก็จะมีเป็น1ห้องนอน แล้วก็จะมีโซนที่นั่งรับแขกแบบนี้นะคะ เดินเข้ามาถึงเจอที่นั่งรับแขกก่อนเลย ก็จะมี Welcome Fruit พร้อม เตียงนอนค่ะจะเป็น King Size นะคะ ที่บุ้งมาพักก็นี่ครั้งที่2แล้ว ก็เป็น King Size ทั้ง2ครั้งเลย ส่วนของระเบียงค่ะ ก็อันนี้พูดตรงๆคือไม่ได้ใช้บริการ <laughs> เอาไว้ตากชุดว่ายน้ำซะเยอะนะคะ อยากให้ดูห้องน้ำแหละ ห้องน้ำที่เนี่ยกว้างใหญ่มากเลย คือเดินเข้ามาเนี่ยแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้า ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยเป็น rain shower นะคะ ซึ่งในห้องนี้นี่ก็จะมีเป็นอ่างอาบน้ำเช่นกัน ที่เห็น3ขวดตรงนั้นเนี่ยเป็นแชมพูครีมนวดแล้วก็สบู่เหลวนะคะ พร้อม ส่วนของอ่างน้ำ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งชักโครกนะคะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นม่านเปลือกหอย เวลาเปิดก็จะมีเสียงดังพอสมควรเลย แต่ก็ถือว่าแยกเป็นสัดส่วนดีและที่บุ้งชอบอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ย มีสายฉีดชำระด้วยนะคะ พอดีบุ้งถ่ายไม่เห็น แต่จริงๆมีสายฉีดชำระด้วย ก็จะมีพวกอุปกรณ์ amenities พร้อมนะคะ มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้ มีหมวกคลุมผม มีเซตสำหรับเย็บผ้า มีน้ำแล้วก็มี น้ำยาบ้วนปากให้ด้วย ในส่วนของมินิบาร์นะคะ ก็เขาบอกว่าชากาแฟเนี่ยคือให้บริการฟรี ก็คือเราสามารถที่จะดื่มได้นะคะ มีน้ำเปล่าให้ในห้อง แล้วก็สามารถขอเพิ่มได้นิดๆหน่อยๆ ถ้าตรงที่อยู่ในตู้เย็นนี่คือที่เห็นนี่คือต้องจ่ายเงินเพิ่มทั้งนั้นนะคะ ข้อดีของการพักฝั่งนี้นี่ก็คือสำหรับบุ้งนะ บุ้งชอบตรงที่ว่าเดินออกไปหน้าห้องเนี่ยเจอสระว่ายน้ำเลย ก็มีความเป็นส่วนตัวที่นี่มีสระว่ายน้ำ2ที่นะคะ มีฝั่งสระใหญ่แล้วก็มีฝั่งสระเล็กซึ่งอยู่ด้านนี้ค่ะ ที่เราเห็นนี่นะคะในรูป มันก็ไม่ได้เล็กมากนะ ซึ่งสำหรับบุ้งเนี่ยมันถือเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวที่มีความเงียบสงบพอสมควรเลย เดี๋ยวไปดูอาหารเช้าคราวหน้านะคะ